น้องเอาไปไหนน้องเลือกเลยครับ หนูเป็นแฟนคลับโฟร์อีฟปะโอ้ยสบายแล้ว เอามาไหนครับ
เอาร้อยหนึ่งก่อน
โอเคคำถาม หนึ่งร้อย บาท ถามว่าระหว่างกักกับกักกักเพลงไหนไม่ใช่ของ โฟร์อีฟ ครับ
กักกับกักกัก
กักกับกักกัก
กัก
แน่ใจปะ
ไม่
หนูผิดได้แค่สองรอบนะ ถ้าให้เปลี่ยนรอบนึงเปลี่ยนไหม
อืม
กักเป็นคำตอบที่ถูกต้องกักอ่ะเป็นของใครรู้ปะเดี๋ยวดูในคอมเมนต์แล้วกันอ่ะต่อไป
ร้อยหนึ่ง
ใน โฟร์อีฟ คนไหนไม่ใช่คนไทยครับ
แฮนน่ะ
แน่ใจปะใช่ไหม
ใช่
แฮนนาเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
ห้าร้อยเลยไหมล่ะ
ได้
ร้องเพลงไหนก็ได้ของ โฟร์อีฟ ได้ไหมครับ
แต่เราไม่พอนะหยดน้ำตาช่วยช้าลงหน่อยได้ไหมขอให้เธอหันไปก่อนอยากจะร้องก็ร้องให้หมดใจ
อันนี้เล่าให้ใครฟังวะเลยอันไหนต่อครับ
ก่อน <laughs> เอาพันหนึ่ง
อันนี้ได้ไปเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดร้อย
อืมคำถาม หนึ่งพัน บาท โฟร์อีฟ คนไหนได้เดบิวต์เป็นคนแรกครับ
อาอาย
ถ้าเปลี่ยนอ่ะ
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ต่อไหม
เอาแบบว่าเบาสมองก่อน
คำถาม ยี่สิบ บาท โฟร์อีฟ คนไหนบ้านรวย
ทำไมมันยากกว่าหนึ่งพันอีกอะ
เชื่อว่าคนในคอมเมนต์รู้กันหมดแล้ว
อาอายมั้ง
อาอายเป็นคำตอบที่ผิดเอามานี่อ่ะหนูได้หัวใจไปแทนผิดรอบสุดท้ายแล้วนะ
ห้าร้อยอะ
โอ้ยห้าร้อยเลยว่ะ
พี่แต่มันยากอะ
คำถามห้าร้อยบาทคนไหนในรูปคืออาอายอ่าสูงไม่สูงความสูงเป็นยังไงคนนี้ใช่ไหม
อันนี้ อ๋อ
เป็นคำตอบที่ผิดได้เท่าไหร่บ้างขอดูหน่อย
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
โอ้
ใครจะไปรู้ไอ้รูปนั้นอะ
พี่ว่าคนในคอมเมนต์รู้เชื่อพี่